เราก็ตั้งวัดมาตั้งแต่ปี39โดยผู้ใหญ่สุทธิหรือว่าอบต.สุทธิเราตั้งอยู่เบื้องหน้านี่ดีใจที่ท่านขึ้นมาเป็นประธานร่วมถวายทานแล้วก็ผู้ช่วยรุ่นเป็นผู้ช่วยรุ่นแรกๆเรียกว่าเป็นผู้นำทางสว่างมาให้เราเนี่ยเป็นผู้นำพาแสงสว่างมาให้หมู่บ้านพระแบนหมู่8ของเราที่แยกมาจากหมู่ที่6ปี2539อาตมาเองมาอยู่ปี2542วันที่28กรกฎาคมปีนั้นเป็นปีที่ฝนตกตลอดพรรษาแล้วก็เป็นปีที่8 2หนก็ได้มาอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันนั้นจนบัดนี้แล้วก็มีกิจกรรมตรงนี้หลวงพ่อจะไปที่ไหนไกลก็ต้องกลับมาเพื่อระลึกนึกถึงคุณ ข้าวน้ำที่โยมให้อยู่ได้อาศัยที่วัดที่วาสละที่ทำกินได้สร้างวัดร่วมกันเดิมทีเป็นที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงโคกระบือสัตว์เลี้ยงของเราตามที่ท่านอบต.สุทธิสมัยที่เป็นผู้ใหญ่บ้านท่านให้ความรู้แล้วก็เล่าให้อาตมาฟังความเป็นมาของสำนักสงฆ์เราโดยท่านขึ้นมาเลี้ยงวัวบนนี้ท่านว่ามาขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วเลี้ยวลงไปข้างล่างมันเป็นเนินสวรรค์มันน่าจะเป็นวัดน่าจะตั้งวัดบนนี้นี่คือความรู้สึกของท่านอบต.สุทธิสมัยที่ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่8คนแรกแล้วก็มาผู้ใหญ่ตาผู้ใหญ่อ้วนมาจนมาถึงผู้ใหญ่ธวัชชัยเราปัจจุบันก็4ผู้ใหญ่บ้านแต่ด้วยความที่ท่านมีดำริแล้วก็มีจิตอันสมบูรณ์ในเรื่องกุศลก็น้อยคนจะคิดได้ท่านบอกท่านขึ้นมาเลี้ยงวัวบนนี้มาก่อนขึ้นมาบนนี้มองลงไปโอ้มันสว่างไสวหัวใจมองแล้วเห็นแม่น้ำโขงเห็นชาวบ้าน อากาศตรงนี้ก็ดีเดินเห็นมองไปได้รอบทิศจิตท่านบริบูรณ์และขณะนั้นท่าน มีกุศลและจิตเกิดขึ้นท่านและดำริบอกอยากจะสร้างวัดแล้วก็ได้พากันทำกุฏิหลังแรกกุฏิหญ้าคาฟากไม้ไผ่ ซึ่งอยู่ในหน้าศาลาเราเมื่อก่อนนี่แล้วก็มีโรงครัวมีอยู่แค่นั้นแล้วก็เลยสร้างศาลาเล็กขึ้นมาหลังหนึ่งสุดท้ายอาตมามาอยู่ว่ามันเล็กไปนิมิตให้สร้างศาลาใหญ่ขึ้นมาปัจจัยตอนนั้นมี150 บาท ก็ประชุมผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยทั้งหมดแล้วก็ชาวบ้านประชุมกันบอกอาตมาจะสร้างวัดเนี่ยสัก150 ล้าน ผู้ใหญ่สุทธิแล้วก็ชาวบ้านผู้ช่วยก็ถามอาจารย์มีเงินเท่าไหร่ตอนนี้มี150นอกหัวเราะอาตมา หัวเราะ อาจารย์บอกไงพดว่าสิสร้างได้อยู่บ่เงิน150 บาทอาตมาเลยบอก เดี๋ยวจะหาให้เอง150 บาทวันนี้อาจจะเป็น150 ล้านไปข้างหน้าก็ได้แล้วก็ได้ทำมาทุกวันนี้แหละคือพูดคำเดียวแล้วก็ไม่ประชุมกันอีกเพราะว่าเราตกลงกันไว้ว่าจะสร้างวัดจะรื้อศาลาเก่าสร้างศาลาใหม่ก็เอาแมคโครมาปรับที่สร้างวิหารอยู่เมื่อก่อนเป็นโขดหินอาตมาก็ใส่โขดหินนอนเมื่อก่อนไม่มีร่มไม่มีกฎมีแต่บาตรแล้วก็จีวรสังฆาติก็นอนตากฝนตากแดดตากลมตามโขดหินใหญ่ๆรุ่นพ่อตู้หลองที่เสียไปแล้วนะจะเห็นรุ่นแม่ตู้แก้วที่ช่วยแม่ตู้หวยแม่ตู้อะไรเยอะแยะไปหมดแม่ตู้กรอบนะก็มาช่วยกันหลายหลายแม่ตู้นะรุ่นแรกๆเสียชีวิตไปก็เยอะมันก็มีที่จะรู้เรื่องนี้ดีก็คือผู้ช่วยรุ่นอบตที่หรือผู้ใหญ่สุทธิสมัยนั้นแล้วก็ผู้ใหญ่ตามาตาของเราเป็นผู้ช่วยสมัยนั้น จะรู้เรื่องการตั้งวัดดีอาตมาว่า สักวันจะให้ท่านอบต.เรียบเรียงตั้งแต่วันเริ่มต้นให้นิดหนึ่งอยู่ว่างเขียนให้หน่อยนะเขียนเป็นประวัติเพื่อจะไปขอตั้งวัดในวันข้างหน้าเราจะได้มาศึกษากันเพราะว่าทางกรมศาสนาสำนักพุทธก็เร่งเราอยู่ เราก็พยายามหาที่เพื่อให้มันเป็นนส.3 เพื่อจะจดทะเบียนวัดให้ถูกต้องอันนี้ก็เป็นความดีของชาวบ้านพระแบนทั้งหมดทั้ง3หมู่เราได้แบ่งกันมาเพื่อพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญรุ่งเรืองนี่คือทานชนิดหนึ่งทานที่เราทั้งหลายได้กระทำด้วยกันคือทานสถานที่ทำมาหากินเลี้ยงชีพที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงโคกระบือเป็นป่าไม้เราก็ได้ไปขออนุญาตป่าไม้ได้15ไร่แล้วก็ได้สร้างเสนาสนะขึ้นมาได้ ทางป่าไม้ก็ได้ทานกับเราพระเจ้าอยู่หัวก็ได้บุญกับเราอีกพระราชินี เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์พระบรมสารีบุตรก็ได้อานิสงส์จากเรานี่คือการให้ทาน ท่านให้ทานที่อยู่อาศัยในพุทธศาสนา ให้พระภิกษุสงฆ์ภิกขาจารย์มาจำพรรษาได้ชาวบ้านก็ดูแลประถาก ได้ให้ทานมาเป็นนิจ จิตเราก็บริบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนมาใหม่ๆชาวบ้านลำบากถนนขึ้นลงแล้วก็ลื่นไหลลงไปถึงต้นกระโดนขึ้นมาก็คานเอาใช้หัวเข่าในเท้าปลายเท้ายันขึ้นมา แต่มาในจุกตรงนี้อก บ่าที่อุ้มมือซ้ายมือขวาก็ดึงหญ้าขึ้นมาลื่นตรงต้นประดู่เลยอนุรักษ์ต้นประดู่ไว้ล้มกระแทกกับบาตรงนั้นเวลาจะขึ้นเท้าจิกลงดินก่อน แล้วค่อยก้าว เอาหัวเข่าคานปลายเท้าจิกลงดิน ค่อยหัวเข่าคานแล้วดึงต้นสมัยก่อนต้นไม้จะดึงก็ไม่มีเพราะรถเกียรมาปาดแต่ว่ามันมีต้นไม้เล็กๆพอดึงได้ ก็เลยมาทำถนนกันที่หลัง